บอลยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดที่ สอง แมนยูไนเต็ดพบโอลิมปิกลียองสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดรูเบนอโมริมกุนซือของผีแดงเจ้าบ้านงานนี้ปวดหัวเลยนักเตะเจ็บมีหลายรายได้แก่กองหลัดงอจอนนี่อีแวนลิซานโดรมาติเนสมัตไทเดลิกกับกองหน้าอามัดดิยัลโลโตเบียสคอนเยอร์โจชัวเซิร์กซีชิโดซี่โอบิที่ลงสนามเองก็จำกัดอยู่ด้วย คาดว่านายด่านเฝ้าเสามีอันเดรโอนาน่าแผงหลังสามรายยืนมานุแซ่มาสราอุยแฮร์รี่แม็กไกวเลนี่โยโรกองหน้าเลยจัดจอมทัพบรูโน่แฟร์นันเดสผนึกกำลังหน้าเป้าอย่างรัสมุดฮอยลุน ทางด้านโอลิมปิกลียองเปาโลฟอนเซกาเทรนเนอร์ของทีมเยือนลียงมีตัวเจ็บค้างกันเบาๆเองกองหน้าเออร์เนสนูอามากับมาลิกโฟฟาน่าปรับกันบ้างแค่นั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนักหลักๆที่ลงผู้รักษาประตูเฝ้าเสามีลูก้าแปรี่กองหลังเลยคลินตันมาต้ายืนเซนเตอร์คู่มุสซาเนกาเต้เกมรุกมีตัวเก่งโกรองแตงโตลิโซประสานงานหน้าเป้าลงยิงอย่างจอเกสมิคาตัดเซ จริงๆเกมล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดเยือนนิวคาสเซิลก็คาดการอยู่แล้วว่ามีแนวโน้มจะแพ้แต่ไม่คิดว่าสกอร์จะเละขนาดนี้เพราะเชื่อว่าโฟกัสหลักของแข้งปีศาจแดงมองข้ามมาที่ถ้วยยอยูโรปาลีกกับโอลิมปิกลียองหลังจากนัดแรกที่ฝรั่งเศสจบเสมอกันสองประตูต่อสองแม้ว่าทีมขาองอโมริมจะสะกดชัยไม่เจอมาสี่เกมติดในทุกรายการกับผลเสมอสองแพ้สองแต่พอแยกเฉพาะคิวเฝ้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเตะยุโรปปรากฏว่าสี่เกมที่ผ่านมากวาดชัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยิงสิบเอ็ดประตูไล่ปราบมาทั้งเรนเจอร์และราอันโซซิดาดเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมาพร้อมแต้มต่อ ครึ่งควบลูกแม้ว่าลียองก็แกร่งไม่แพ้ในยูโรปาลีกแปดแมตช์ติดแต่ระยะหลังหนักไปกับผลเสมอบ่อยประเมินแล้วยกนี้น่าจะเป็นภาษีที่เหนือกว่าของ แมนยู